ถ่ายไม่ทัน
เอาดูมัน
ไล่อันนี้แล้วมึงมาอะไร จะถ่ายที่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาทางนี้ไอ้นี่มึงไปเลย เอามันเก่งเหลือเกินพอปล่อยแล้วมันหนีนั่น
เน้น
มันไม่นานหรอกมันวิ่งหนี
เน้นยา
ดูดูดูไอ้นี่เก่ง
ถ่ายไหมนะ
อืม เออมันจะมาทางนี้
ถ่ายยัง ตัวผ้าผ้าไหน ถ่ายยัง
ได้อยู่ไอ้นี่ดูมันดูมัน
ทีนี้หนีแต่คนกลัวมัน ตอนไอ้เนี่ยที่คนจับมันเนี่ย กัดชิบหายเลยเช้าโดนไปสามสี่กัดแล้วถลอก
นี่มา นี่มา
ไม่ต้องมาทางนี้
เลยไอ้เชือกฟาง
ไม่ต้องมาทางนี้เลยอีจิ๊บ
มันไม่กัดแล้ว ตอนจับน่ะต้องระวังไอ้ลิงตอนนั้น ท้ายบอก
ไม่ต้องเลยอีจิ๊บ
ใหญ่พันห่างๆได้แล้ว ขอบล่าง
เออดิดูดูดูมัน
ไป ไป
หืม
ฟางท้ายบ่อ
นี่ แล้วนี่
นู่นน่ะดูดิดูดิเปิดประตูไม่ได้เลยไอ้นี่นี่
นี่
ไอ้วีไม่ต้องไป ตีจริง
ผ้าเอาผ้า อุ้มมันไว้ ห่วงผ้า
มันไม่ชอบผู้หญิงเหรอ
เริ่มเริ่มอยู่แล้วนะแล้วก็
แม่